안녕하세요นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ลุงก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมตัวละคร original ของตัวใหม่อย่างอสูรอัสรันนะครับผมผู้ที่มีความสามารถในการแปลงร่างเมื่อเรากดกู้นะครับผมอีกทางถ้าเกิดว่าเราปิด skin น้องนะครับผมก็จะแปลงร่างเพิ่มมาอีกหนึ่งแบบก็คือการที่ศัตรูแจ้งเตือน victory นะครับผมก็จะแปลงร่าง เริ่มคุ้นๆแล้วใช่ไหมใช่แล้วนะครับผมตัว original ที่เราจะเล่นกันในวันนี้ก็คือน้องเวร่าคนนี้นี่เองเราไม่ต้องหา skin น้องใดทั้งสิ้นนะครับผมน้องมีความสามารถในการแปลงร่างโดยที่กดกู้ก็แปลงนะครับผมศัตรูแจ้งเตือน vic ก็แปลงเนาะอีกทั้งเมื่อน้องแปลงร่างแล้วนะครับผมน้องจะมีอัตราการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม 100% แต่ใน turn ของเรานะครับผมใน turn ของศัตรูเราก็โดนล้มได้ปกติเนาะเมื่อเราแปลงร่างนะครับผมไม่เหมือนกับตัวใหม่นะครับผมอสูรอัสรันแปลงร่างเฉยๆนะครับผมยกเว้นข้ามทางก็ไม่ได้โอ้โหจืดชืดแล้วในตอนนี้นะครับผมน้องเวร่าก็เป็นตัวละครที่เก่ามากๆมากๆมากๆรูปภาพตอนที่อยู่ที่ล็อบบี้ยังไม่มีเลยนะครับผมยังเป็นการ์ดอยู่เลยเนาะแล้วก็มาเจอกับจี้ที่ค่อนข้างใหม่นะครับผมจี้ที่เกิดหลังน้องมาหมดเลยลุงก็ยังไม่เคยเล่นน้องมาก่อนเลยนะใน meta เนี้ยไม่เคยเล่นน้องนานมากนะครับผมเพราะว่าลุงไม่ถนัดเล่นน้องอีกแล้วเหรอ มาดูกันนะครับผมตัวละครที่ลุงบอกว่าไม่ถนัดนักไม่ถนัดหนาเนี่ยจะเล่นชนะหรือไม่ไปดูกันในเกมดีกว่าเลยนะครับผม Let's go ทำไมลุงคิดว่าน้องน่ารักขึ้น ตัวละครดีแล้วเนี่ย ว้าวซ่าในตาแรกเราก็มาเจอกับคนจริงๆเลยนะครับผมเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็
주 사위 던 질 순서를 정합 니 다.
skill ต่างๆของเราก็จะไม่ออกรวมถึงยกเว้นข้ามผ่านทางด้วยเนาะ
선이에요.
แพ้ทางสุดๆแล้วเซตจี้ที่ใช้นะครับผมเป็นเซตจี้ในจินตนาการนะครับผมมีล้ม1อย่างขังเขา1อย่างหลุมดำ1อย่างแล้วก็
님이 먼저 시작하세 요.
ก่อสร้าง landmark 1อย่าง warp 1อย่างหมวก1อย่าง แค่นี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมถ้าเล่น งงๆยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เนาะ ทำการแก้ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ แก้อย่างอื่นกันแก้ไขนะครับผมว่าเราจะทำยังไงถึงจะชนะน้องได้เนี่ย เดี๋ยวนะง่ายๆเลยนะ แค่เขาเปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่นกระบอกอะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ แค่นั้นเลยนะครับผม
랜드마크
เนี่ยเขาจะวาร์ปมาหรือเปล่า โอเคเขาบัตรเชิญปาร์ตี้มานะครับผม
랜드마크
โอเคเรายังไม่กลายเป็นหุ่น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับผม ฮะ6เหรอ ตอนแรกอะลุงก็ชั่งใจว่าจะเอารองเท้ามา หรือว่าจะเอาปืนมาหรือว่าจะเอา โดรน เนรเทศมา ปรากฏว่าได้เซตนี้มาก็ ก็ การป้องกันของเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ เราหวังพึ่งความสามารถในการแปลงร่างของเราแทน นะ คิดว่าไง คิดว่าน่าจะดีนะครับผม โอเคทอย4ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วลุงก็จะวาร์ปกลับมาตรงนี้ แล้วก็เด้งไหมล่ะ
블랙홀을 설치할 지역을
เราไม่ค่อยเด้งเลยเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่ ว่าจะทำยังไงกับชีวิต โอเค อ่ะจบแล้วเนี่ย อ่ะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่นนะครับผม แล้วก
방어 카드를 사용할까요?
็
방어 카드
กดกู้ก็ไม่แปลงร่างนะเพราะว่าเรายังเป็นหุ่นอยู่เห็นไหม
포춘 카드
เอ้า ถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างนี้กับเวล่าได้แสดงว่าเขาทำแบบนี้กับ น้องสิงโตได้ดิ น้องอัสลันอีโวอ่ะ ใช่ปะ
My turn 랜드마크
เอ้ยเมื่อกี้เราก็คือเสียการกดกู้ไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะครับผม แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดกู้ไปแล้วไม่แปลงร่าง เอ้า
랜드마크
แจ้งเตือนวิกเฉย ก็ดีนะครับผม
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
แล้วเราจะทำอะไรเขาได้เนี่ย วาร์ปแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางใช่ไหมโอเค
지역을
แล้วก็กด แล้วเราก็จะ มาตรงไหนมาตรงนี้ แล้วก็ย้ายเขา
설치할 지역을 선택하세요.
เหรอ และตอนนี้เขายังไม่ไปคุกเลยเนี่ยเขาจะไปไหนก่อนเขาจะไปคุกก่อน แล้วเขาจะย้ายมาตรงนี้เบอ ก็ไม่นี่ เอ๊ะ ยังไงกัน เอ๊ะเราต้องทอย12เหรอเราต้อง เอ๊ะ
12.
เดี๋ยวนะ excuse me sir
블랙홀을 설치 할 지역 을 선택하세요.
เอ๊ะวาร์ปเราก็หมด เอ๊ะ ยังไงกัน อ่ะวางตรงนี้แล้วก็ เราจะสามารถวิ่งตรงไหนบ้างได้เนี่ย เราวิ่งตรงไหนไม่ได้เลยนะครับผมเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรไม่ได้เลย เอ๊ะ เจ็ดเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ถนัดเวลา
을 선택하세요.
ยกเว้นข้ามทางใช่ไหม เพื่อความเท่นะครับผมเรา ยกเว้นข้ามทางไปก่อน <gasps> คุณพระ ชินจ๊ะ <laughs> ว้าหมด ว้าหมดก็ยกเว้นข้ามมาทางไม่ได้เหรอ ถามจริงดิ
이럴 수가.
ถามจริงๆเลยนะจ๊ะ ทำไม วาร์ปหมดถึงยกเว้นข้ามมาทางไม่ได้ครับ เป็นอะไรที่โหดร้ายสำหรับน้องมากเลยนะ อ่ะทอย7ตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
7
ตายแบบไม่เหลือชิ้นดีด้วย
포춘 카드.
โอ้ รู้ละว่าเราต้องการอะไร ทุกคนรู้ใช่ไหม ว่าลุงต้องการอะไร อยู่ๆก็เกิดห้าวขึ้นมานะครับผมอ้าวเดี๋ยวนะ
주사위 던질 순서를 정합니 다.
เดี๋ยว อันนี้ชุดน้องไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมชุดน้อง ถึงไม่มี
두 번째 차례 네요.
รูปขึ้นตอนเริ่มเกมล่ะ
아이나에 오신 걸 환영합니 다.
เอ๊ะ บั๊กเหรอ หรือว่ามันเป็นชุดหมายเลข1ก็เลยไม่มี
더블 10.
แปลกนะครับผมอ่ะเรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่า จากตามเมื่อกี้นะครับผมลุงได้ทำการเปลี่ยนเซตทั้งหมดแล้วก็ไปเอาความมั่นหน้ามั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมไม่มีการป้องกันใดๆเลยมีแต่การ debuff ที่ลุงกลัวที่สุดลุงกลัวว่าลุงจะไม่ได้แปลงร่างนะครับผมแต่ตามเมื่อกี้ลุงก็ยังแปลงได้ แล้วจะกลัวทำไมวะ นั่นดิ อาจจะใส่มาแล้วเนาะอ่ะใส่มาเหอะไอ้น้องซาโฮนะครับผมกรุณาก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วยเมืองเราจะได้ผุดเพราะว่าตอนนี้
11.
ไม่มีจี้ไหนที่ทำให้แลนด์ลุง ก่อสร้างไวๆเลยนะครับผมนอกจากจี้นี้ โอเคขอบคุณครับ ก่อสร้างแลนด์ซะ โอเค ไปอยู่ตั้งตรงนู้นเนี่ย ก็ทอย12ไปเลยสิครับผมรอไลเบอร์
더블 12.
โอเคเปลี่ยนเขาให้แกเป็นหุ่นด้วยแล้วลุงก็จะทำการ วาร์ปไปตรงนี้
이동 할 지역을 선택하세요.
แล้วก็วาร์ป มาตรงนี้ ถามว่าก่อสร้างแลนด์มาร์กได้ไหม ก็ไม่ คำถามต่อไปคือมาทำไมเบอร์
12.
<laughs> ใช่ไหม
My turn.
นั่นน่ะสิ เนี่ยถ้าเกิดว่า ก่อสร้างวาร์ปและก่อสร้างแลนด์มาร์กได้เหมือนเฟย์นะจะเป็นตัวละครอะไรที่แบบโหดมาก
이동할 지 역을 선택하세 요.
แต่ ทำไม่ได้ไง
랜드마크 건설.
ทำไม่ได้นะครับผมมันทำไม่ได้ วาร์ปกลับลงมาตำแหน่งเดิมไม่ได้เหรอ
이럴 수가.
อ่ะยกเว้นข้ามทางด้วย
지역을 배 치했어요.
เจ๋ง อย่าบอกนะว่าซื้อต่อได้อะ ไม่ได้มั้ง ทำได้เหรอ
기억을 잃 고 당했어요.
โอ้โห เป็นตัวที่บอกได้เลยนะ
6.
โคตรไม่น่าเล่นอ่ะ ทำไมเมื่อก่อนน้องโหดจังเลยอ่ะ
My turn.
ทำไมเมื่อก่อนเราถึงอยากตามหาน้องมาก
12.
ตอนที่ด่านประตูมิติมา และทุกคนก็แบบเกิดคลั่งนะครับผมอยากได้น้อง มาครอบครอง
11.
อ่ะสองทีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
시상 식 개최지를 선택하세요.
ดูดิ อ๋อ หรือจริงๆแล้วน้อง
My turn.
ฮะ
더블 12.
ก็ยังสับสนอยู่ดี อ่ะ ไม่เป็นไร ลุงจะพยายามก็แล้วกัน คิดเซตไปคิดเซตมานะครับผม เมืองถูกมาก คูณเมืองก็ไม่มี ได้แต่ล้มเขา
더블 12.
วาร์ปยังไม่มีเลยเนี่ย
My turn.
คิดดูดิ ทอย6อ๋อ
더블
ขอบคุณนะได้เบิ้ลด้วย แล้วเบิ้ล3หลังไม่วาร์ปด้วย 90 เปอร์ ไม่ออกด้วย น้องซาโฮล้มๆไปซะ
나이스.
น้องจะกดกู้ทำไมครับ
8.
แล้วน้องทำไมไม่ใช้ไอ้การ์ดที่ถืออยู่เนี่ยคือการ์ดอะไร บอกมานะ โอ เค เดี๋ยวเราก็จะวาร์ป
7.
มาตรงนี้
방어 카드를 사용할까요?
จ่ายเข้าไป
이럴 수가.
หรือลุงไม่รู้วิธีการเล่นวีล่าที่ถูกต้อง
랜드마크 선택.
ใช่ปะใช่ปะ
10.
วีล่าที่ถูกต้องไม่ได้เล่นแบบนี้ใช่ปะ
My turn. 더블 10.
ขอบคุณนะ
에서 좀 쉬세요.
แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีจี้เดินหน้าถอยหลังที่เป็นจี้อื่นที่ไม่ใช่จี้เนี้ยอย่างเช่นกระบี่อ่ะ มันก็น่าจะทำให้เราล้มเขาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ไม่มีไงก็เลยต้องใช้อันนี้ การจัดเซตเองลุงคิดว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม
주사위 던질 순서를 정 합 니 다.
ก็เลยใช้เซตจี้ที่ GM เขาจัดมาให้เนาะ
두 번째 차 례네 요.
แต่มันก็ยัง ดูงงๆอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันมี2จี้ที่ทับกันคือบัตรเชิญกับ
12.
ชูริเคนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในแถวอ่ะ มันก็จะแย่งกันออกระหว่างบัตรเชิญกับชูริเคนแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่แถวอื่นอ่ะ ก็จะมีแค่บัตรเชิญที่ออก อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่เขาให้เรามา น่าจะใช่เนาะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกัน มาเจอกับน้องราโกนที่เป็น
12.
บอทนะครับผม ช่างน่าสนใจ ไม่ทำอะไรเลย
5.
เหรอ ไม่ทำเลย เอ้ย แต่แปลก ทำไมไม่ก่อสร้างสามหลัง ทำไมคะแนนก็ใกล้ๆกับเรา
My turn.
ดูลูกเต๋าก็รู้แล้วเนาะว่าน้องเป็นบอท ไปทอย12ไป เดี๋ยวค่อยบัตรเชิญเขามาแล้วก็ โจมตีเขาในแถวนะครับผม น่าจะเล่นแบบนี้นะ <laughs> I think that
My turn. 랜드마크.
12 โอเค แล้วก็ได้โปรดอย่าได้ 12 อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ถ้าเกิดบัตรเชิญปาร์ตี้ไม่ออก เราก็
이동 할 지역 을 선택 하세요.
ลงมาเชิญอีกหนึ่งรอบ
My turn.
โห อย่างดุ เชิญดุมาก โอเค แล้วก็อย่าบอกนะ
기능을 선택 하세요.
วาร์ปแล้วก็เชิญอีกหนึ่งรอบ
선택하세요.
แค่แลนด์มาร์คเดียวแล้วก็ กลายเป็นคนที่โหดเลยเหรอ ว้าวซ่าไม่น่าเชื่อ
을 선택하세 요.
อีกรอบดิ เฮ้ย เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นแบบนี้เหรอ ถ้าเล่นแบบนี้ ตัวละครไหนก็เล่นได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นน้องตัวนี้ก็ได้
4.
เฮ้ย จริงเหรอ ไหนขอลองทอย2ดิ
더블.
บึ้น
이동할 지역을 선택하세요.
โอเค เฮ้ย ทำไมเล่นง่ายจัง อยากเจอคนจริงๆแล้วเนี่ย อยากเจอคนจริงๆแล้วเนี่ย โอเค ถามหาคนจริงๆ ก็เจอคนจริงเลยนะครับผม แล้วก็โหดจริงด้วยเนาะ ตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผม
두 번째 차례네 요.
น้องฮารายอ ถามว่าจะชนะไหม ฝันไปเถอะนะครับผม <laughs> เราจะไม่ชนะน้องเหรอ เราจะไม่ชนะน้องจริงๆเหรอ ถ้าน้องวาง น้องยังไงน้องก็ต้องวางสปริงตรงเนี้ย แล้วถ้าเกิดแปลงร่างปุ๊บอะ สปริงก็จะทำงาน ก็จะเด้งเขาไปยัง แลนของเขา แล้วก็โจมตีเราใน turn ของเขา แล้วพอเขาโจมตีเราใน turn ของเขา ความสามารถในการยกเว้นค่าประตูของเราก็จะไม่ออก มันเป็นสัจธรรมนะครับผม น้องจะเด้งเหรอ แล้วน้องจะทำอะไร น้องจะย้ายมาเมืองของน้องตรงนี้ แล้วเรา เลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ อันนี้คือไม่เสี่ยง จริงๆอยากทอย12แล้วก็ไปทำอะไรแถวๆนู้นนะแต่คิดว่าน่าจะทำไม่ได้ ยังคิดไม่ออก เล่นกับน้องต้องแบบ play safe นิดนึงนะครับผม warp มาตรงนี้ บัตรเชิญปาร์ตี้ไม่ออกทอย10ได้12ยกเว้นค่าบัตรทาง ไม่ออก แล้วก็ทอย6แบบไม่เบิ้ล ได้8ขอบใจนะ แล้วเขาก็จะ warp แล้วก็ย้ายแล้วก็ อ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราติด ลูกตุ้มตรงเนี้ยเราก็ไม่สามารถ warp ได้ดิ อ้าวแล้วย้ายไปข้างหน้าของเราอ่ะ อ้าวหมวกหมดอ่ะ อ้าวทอย12ด้วย อ้าวย้ายอีกนี่ขนาดตกเมืองของเรานะยังย้ายเลย บัตรเชิญปาร์ตี้ ดูโอ โอ no โอ no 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 อ่ะย้ายอีก โอเค ยังไง โอ้เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ยอดเยี่ยม บัตรเชิญปาร์ตี้ อีกหนึ่งรอบ เงียบกริ๊บ auto เฉยเอ้า ทำไมทำอย่างเงี้ย ทำไมไม่รีบฆ่าเราซะ auto ทำไม เอ้ยถอยเบิ้ลได้นะครับผม เราอาจจะต้อง แปลงร่างก่อน กดกู้ Excuse me sir มันมีเปอร์เซ็นต์เหรอ มันก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์นี่ ก็ กดกู้ไปกับ ก็ กดกู้ไป แล้วนะ กดกู้ ไปแล้ว เมื่อกี้เลย เงียบ กริบ กริบ กริ๊บ อะไรกัน วะ ไม่เข้าใจ ขนาดเล่น เวล่ายังไม่เข้าใจเลยนับภาษาอะไรกับตัวใหม่นะครับผมแต่ช้าก่อนถ้าเกิดว่า เรา กำลังสงสัยความสามารถของตัวใหม่อยู่นะครับผมตัวใหม่น้องก็มีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเวร่ามหาศาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการป้องกัน debuff เนาะ ตกเมืองก็ warp 6ช่องด้านหน้าก็เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะครับผมอีกทั้งยังสามารถพลิกแพลงเกมได้มากมายนะครับผมโดยการเลือกความสามารถตอน turn ที่ 1 ในการเริ่มเกมนะครับผมก็ตัวละครใหม่ก็ดีกว่าตัวละคร original อย่างเวล่าอยู่แล้วแหละเนาะ โอเคในคลิปนี้ <laughs> ก็ต้อง ลาไปกันแบบงงๆเนี้ยนะครับผม งงมากเลยอ่ะกดกู้แล้วทำไมไม่แปลงร่าง นั่นน่ะดิกดกู้แล้วทำไมไม่แปลงร่าง น้อง เอาเป็นว่า ไม่มีอะไรให้ดูละ <laughs> ให้ดูแค่นี้แหละลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ จุ๊บจุ๊บ บรึ้น